สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้พะแพง แม่พาพะแพงมาซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดนะคะ พอดีที่ตลาดนัดมีบ้านลมค่ะ พะแพงก็เลยอยากจะขอเล่นบ้านลม แม่ก็เลยอนุญาตให้พะแพงไปเล่นบ้านลมนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าพะแพงต้องใส่หน้ากาก ห้ามเอามือขยี้ตา จับจมูก จับปาก พะแพงโอเคแม่ก็เลยให้เล่นค่ะ พะแพงสนุกสนานมาก ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ กระโดดเล่นตรงนั้นทีตรงนี้ที เพราะพะแพงยังไม่เคยเล่นบ้านลมที่ตลาดนัดเลยนะคะ เพราะพะแพงยังเด็กมากๆ แม่กลัวแบบเป็นอันตรายนะคะ คือพี่ๆวิ่งชนอะไรอย่างนี้เนาะ แต่พี่ๆก็น่ารักมากเลยค่ะ ไม่ชนน้องเลย พะแพงก็วิ่งวิ่ง กระโดดดึงดึงดึงไปมาค่ะ แล้วนางก็อยากจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อที่จะเล่นสไลเดอร์อะค่ะ แต่ก็มีครั้งหนึ่งที่ขึ้นไปก็สไลเดอร์ลงมาปกตินะคะ ก็ไม่เห็นมีความผิดปกติอะไร ก็ลงมาเล่นข้างล่างพักหนึ่งค่ะ ก็เล่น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 ไปมา เล่นอยู่ข้างล่างพักหนึ่ง ทีนี้อยากขึ้นไปเล่นสไลเดอร์อีก พะแพงก็เลยขึ้นไปค่ะ พอขึ้นไปแล้ว ก็งงว่าทำไมพะแพงจะลงทางบันได เหมือนอยากจะลงทางบันไดไม่ยอมที่จะสไลเดอร์ลงมาค่ะ ก็ขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบนพักใหญ่ และแล้วพะแพงก็ร้องไห้ ป๊าป๊าได้วิ่งขึ้นไปอุ้มเอาค่ะ กลับมาสอบถามที่บ้านคือสไลเดอร์ตอนแรกแล้วพะแพงกลัวค่ะ เพราะว่ามันชันเกินไปนางบอกว่ามันไม่เหมาะสำหรับเบบี ได้แผลที่แขนมาด้วยค่ะ ไม่รู้ไปโดนอะไรมา บอกพรุ่งนี้ไปเล่นใหม่ <laughs> พรุ่งนี้ไปเล่นใหม่ แต่พะแพงจะเล่นอยู่ข้างล่างค่ะ ไม่เล่นสไลเดอร์แล้ว เพราะพะแพงยังเด็กอยู่ ฝากพี่ๆติดตามพะแพงด้วยนะคะ